มากๆที่ได้มาร่วมงานค่ะ เป็นอีเวนต์ครั้งที่ สอง แล้วก็จริงๆแล้วหนูเอ่อใส่แว่น
อืม
ไอ ซี Berlin อยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชอบมากๆ
อ่า
ถ้าทุกคนยังไม่เคยลองอยากให้ลองมากๆ
เออ
เพราะว่ามันแบบเบาสบายแล้วจริงๆรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่แว่นอยู่อะค่ะ
อ่าฮะ
คือแบบหนูสามารถซ้อมเต้นได้
อืม
กับแว่น ไอ ซี Berlin เลย คือแบบแว่นไม่หายไปไหนเลยค่ะ แล้วก็ไม่พังด้วยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าขาแว่นหลุดก็คือสามารถต่อได้เลย
อ๋อเหรอ
ซึ่งหนูเคยลองเองแล้วแบบหนูเคยนั่งทับแว่นนะ
เออ
ก็ไม่หัก
คะ ไม่หักค่ะ
เออ
ใช่ หนูสามารถต่อกลับได้เลย แล้วก็ไม่เป็นอะไรเลยค่ะใช่
หรอ คือหันไปปุ๊บ
เนี่ย
มันก็คือเช็คปุ๊บอ้าวไม่ไม่มีแว่นอยู่
อ่ะ เดี๋ยวพี่คนนี้ลองนั่ง
ไม่เอา
ไม่ไม่
ไม่เป็นไรต้องพิสูจน์
แต่ว่า
ตอนตอนที่เราเต้นล่ะครับ
เออ
แว่นมันสามารถยึดกับหน้าเราได้ขนาดไหนเออ
เออถ้าแว่นตกพื้นยังไงบ้างลูก
แว่นแว่นมันอยู่ค่ะพี่ยังไม่เคยตกเลยค่ะ
หรอ
คือมันกระชับมากๆ แล้วก็พี่ที่ร้านเขาก็จะคอยแบบปรับให้ด้วยเวลาเราไปซื้อแว่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็คือมันดีมากๆ แล้วก็พี่ๆ ไอ ซี Berlin น่ารักมากๆเลย
อ่า
จริงๆมันมีเทคนิคการเลือกแว่นที่เหมาะกับโครงหน้าเรามะ
จริงๆ แล้วเอ่อส่วนตัวหนูชอบใส่แว่นที่ทำให้ตาดูยาวขึ้นนะคะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็จะเลือกอะไรที่มันแบบเป็นกรอบเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน cover ตรงตาเราหน่อย
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนคิ้วต่ำหรือเปล่าคะ
อ๋อ
คิ้วหนูอยู่ <laughs> คิ้วหนูอยู่ใกล้ชั้นตาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าไม่บังคิ้วไม่งั้นเดี๋ยวเหมือนไม่มีคิ้ว
อ่า อ๋อแสดงว่า เออแสดงว่าช่วยเรื่องการแต่งตัวได้อะไรได้
ลงรายละเอียดมาก ลงรายละเอียดมาก
ใช่
ด้วย
เลยอ่ะ
รายละเอียดเยอะมากเพราะว่าเหมือนหนูได้ลองแบบแว่นหลาย ๆ อันก็คือจริง
เออเออ
ๆ แล้วหนูรู้สึกว่าทุกทุกรุ่นของ ไอ ซี Berlin มันเข้ากับหนูหมดเลย เพราะว่า
อืม
มันแบบทำให้ดูแฟชั่นด้วย แล้วก็ใส่สบายมาก
เออ
ๆ ด้วยค่ะ
อ่าเชิญชวนเลยค่ะแอลลี่ค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองแว่น ไอ ซี Berlin กันเยอะ ๆ นะคะ ก็ตอนนี้จริง ๆ มีบูธด้วยวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อวันนี้ไม่ว่างนะคะ ก็สามารถไปที่ร้านแว่นได้เลยค่ะ แล้วก็ถามพี่ ๆ ที่ร้านแว่นได้เลยว่าแบบแว่น ไอ ซี Berlin ที่เอ่อพี่หมากกับน้องแอลลี่ใส่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
โอเค อ่ะมา อ่ะยังไงล่ะพี่สี่
ตั้งเป้าว่าจะซื้อบ้านได้ซื้อยัง
เออซื้อบ้านเรายังไง
อ่าคุณบ้านถึงไหนแล้วที่จะ
ซื้อบ้าน
แอล
ซื้อบ้าน
พี่หนูยังไม่ได้ครึ่งหลังเลยค่ะตอนเนี้ย
คือแอลลี่จะเก็บจะเก็บเงินสดก่อนแล้วค่อยซื้อทีเดียวหรือเงี้ยเหรอลูก
แสดงว่ามัน
หนูอยากเก็บไปเยอะๆก่อนเลยค่ะ เพราะตอนนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไปถึงไหนแล้วค่ะ
เออ
ทำไมคุณถึงตั้งใจที่จะเก็บ
แต่ว่า
เออทำไมซื้อเงินสดอ่ะลูก
เงินสดซื้อ
เพราะว่าไม่รู้อะค่ะ หนูรู้สึกว่าแบบไหนๆก็ทำงานนะตอนนี้ก็อยากเก็บไว้ทีเดียวแล้วก็แบบปุ้มซื้อเลยแต่ว่าอาจจะอีกนานเลยค่ะพี่น่าจะ
อืม อืม
เราตั้งไว้เท่าไหร่อ่ะปี
แล้วจะมี budget ไหมเออ budget เราเท่าไหร่ลูก
ไม่มีไม่มีเลยค่ะ หนูแค่อยากได้บ้านที่แบบไว้อยู่กับ แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็จริงๆก็แบบอยากซื้อบ้านให้ทุกคนในครอบครัวเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งโอ้โหพี่ชาตินี้หนู
เออเออ เออเหรอ
กี่หลัง
จะทำได้ไหมอะ
หมายความว่าจะซื้อให้คนละหลังหรือว่าให้เป็นหลังใหญ่แล้วมาอยู่ด้วย
เออ
คือหลังใหญ่ก็ดีแต่ว่าคือด้วยความที่แบบเหมือนคุณยายหนูอยู่ตรงนึงพ่อหนูอยู่อีกตรงนึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อยากแบบอยากทำอะไรให้เขาแบบภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กัน อ่าอ่า อ่าฮะ
เรียกว่าอาจจะ
ใช่
อ๋อ
ซื้อเป็นที่แล้วก็แบบปลูก
โอ้ยแต่ว่าหนู งานจ้างได้นะคะ <laughs> พี่ติดต่อได้นะคะ
คือชอบทำงาน
อ่ะแล้วถ้าแล้วถ้าโปรเจกต์อย่างเงี้ยมันต้องตั้งไปสักกี่ล้านกี่สิบ
หนูไม่รู้เลยอะค่ะ เพราะตอนนี้หนูแบบแอบดูดูก็โอ้
อืม แต่ราคาบ้าน
แต่ตอนนี้
ว้าว
มันจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ตอนเนี้ย
เออราคามันขึ้นเลยเออ
หรือหนูแบบอยู่ในเกมแล้วสร้างบ้าน The Sims กับครอบครัวไปก่อน
ไปก่อนเหรอ
อาจจะแบบใช่ค่ะในช่วงที่เก็บไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เพราะว่ามันก็ค่อนข้าง
เออ
แพงอยู่ค่ะ
เอออันนี้คือเป็นไอเดียอันนี้คือได้ได้บอกกับคุณพ่อคุณแม่เราไหมรู้ว่าเราเราอยากจะซื้อบ้านให้ท่านอยากจะทำบ้านให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆแล้วมันเป็นแบบความฝันหนูตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะว่าคือมากสุดแบบ
อืม
goal ของหนูคืออยากสร้างบ้านให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าถ้าแบบไปไม่ถึงจุดนั้นก็อยากอยากจะแบบว่า
เออ อ่า ซื้อ The Sims มาเล่นก่อน
<laughs> ด้วยค่ะแล้วก็แบบ <laughs> อยากอยากทำอะไรให้เขาภูมิใจแหละค่ะแบบว่าหนูมีหนูมีอะไรที่ได้จากการทำงานก็อยากจะให้เขา
แรงมาก เออ เหมือนแบบให้เห็นเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะอยากอยากให้เขามากกว่าเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ใช้เงินอยู่แล้วค่ะ
แล้วที่ผ่านมาก็แอลแอลลี่มีให้อะไรบ้างไหมคะให้คุณพ่อคุณแม่ซื้ออะไรให้บ้างลูกที่เป็นชิ้น
เออ จริงๆครอบครัวหนูจะบอกตลอดว่าแบบไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเลยต้องหาวิธีแบบอ้อมๆอะค่ะใช่ค่ะก็ต้องแบบ
เออเออ อ๋อ
แสดงว่าเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เขาบ่อยไหมครับ
ว่า ก็พยายามนะคะใช่แต่ว่าบางทีคือแบบสมมติวันเกิดคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแม่ก็จะอยู่กับหนูตลอดหนูก็ไปแอบซื้ออะไรให้เขาไม่ได้แต่ว่าปีหน้าหนูจะเริ่มแล้วค่ะตั้งเป้าว่าแบบจะหาของขวัญให้ทุกคนในครอบครัวแล้วค่ะ
อืม หนูแล้วหนูหนูแบ่งแบ่งสัดส่วนยังไงลูกการแบบทำงานมาอย่างเงี้ยได้เงินก้อนหนึ่งหนูแบ่งเก็บเท่าไหร่แล้วใช้เท่า
ชิด
เออหนูเก็บหมดเลยค่ะ
ไหร่ โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่หนูก็ประมาณแบบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
เอลลี่ไม่ใช้เลยเหรอ
อ่ะแล้วค่ากินกินอยู่
<laughs> กินกินอยู่
สองเปอร์เซ็นต์กินอะไรอะลูก
กินอยู่เออปกติ
ออฟฟิศบริษัท
ฮะ
ไม่ค่ะก็คือสมมุติว่าแบบหนูไปออกกองอย่างงี้ก็จะมีข้าว
อ่ะ มีข้าวกล่อง
อ๋อเข้าเข้ากอง
กองใช่ ใช่ก็
เรากินข้าวกองเหรอ
รอ
ใช่ค่ะพี่อร่อยมากข้าว
เออ เออ
เออ
ไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกค่ะใช่
อย่าบอกว่าหนูอย่าบอกว่าหนูเอากลับบ้านนะ
แล้วหนูแล้วหนูเอากลับไหม
เคย <laughs> ไม่ไม่หนูไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
เออ
ก็ก็แค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยเราเราไปแล้วก็อ่าพี่ๆเขาเตรียมข้าวมาให้
อ่า
เอออย่างนี้เป้าหมายหนูไม่น่านานแล้วลูก
เราก็ทาน
อ้าว
ทำได้แน่นอนแอลลี่
โกรธอะไรน้อง
คือกิน
มั่นใจ
เขาว่า
คือประหยัด
เลยนะเออ
ประหยัดเพื่อที่จะซื้อบ้านใช่ไหม
ใช่จริง
เออ
ลูก
ด้วยค่ะแต่ว่าจริงๆหนูก็มี moment ที่แบบว่าสมมติทำงานมาแล้วได้ก้อนหนึ่งสามารถเก็บครึ่งก้อนได้แล้วก็เออแบบแบบซื้อของขวัญให้ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีบ้าง
อืม อันนี้ไม่ไม่ช้อปปิ้งไม่ซื้ออะไรเหมือนแบบในวัย gen เราที่เขาแบบอยากได้กระเป๋าอยาก
เออ
อืม
ได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันเริ่มขึ้นแล้วค่ะแต่ว่าแต่ว่าหนู
อ่าอ่า
<laughs> แต่ว่าหนูพยายามเก็บเหมือนกันก็คือเราจะมีเอ่อเซตว่าแบบเราจะซื้อได้แค่แบบแค่นี้นะอย่างเงี้ย
เออ อ๋อกำหนดกำหนด budget
กำหนดใช่ค่ะจะ strict มากๆค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เราคือบริหารเงินเองหรือว่าให้คุณแม่ช่วย
เออ
แม่แม่ช่วยด้วยค่ะแต่หนูจะเป็นคนแบบว่าถามแม่อีกทีว่าแบบเอ๊ะเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใช่
อืม อืม อ่า มีมีเอาไปลงทุนหรืออะไรให้มันแบบ
ยังเลยค่ะ
ให้เงินมันงอกเงยไหมลูก
จริงๆหนูหนูอยากมากมากเลยค่ะแต่ไม่รู้ว่ามันเริ่มยังไงเดี๋ยวหนูจะต้องไป research แล้วว่าแบบทำยังไง
อ่า
อันนี้ถามถึงเพลงใหม่ที่เพิ่งปล่อยมาเป็นไงบ้างคะจะล้านวิวแล้ว
ใช่ค่ะ อุ้ยได้เลยค่ะ โอ้
เออยังไงล่ะซิกแซกนะ
ใช่ค่ะ Six Sack อุ้ย
อุ้ยคนเข้ามาแบบซิกแซกเลยอ่ะเมื่อกี้อะยังไงล่ะ
ค่ะก็เพลง Six Sack หนูนะ <laughs> เพลง
เออบ้านๆอยู่น่ะ
Six Sack หนูนะคะเป็น
ได้อยู่แล้วเอาเพลงใหม่ขายงานหาเงินก่อนค่ะจะซื้อบ้านค่ะ
มึงอะไรอ่ะ เออยังไงลูก
ใช่เป็นเป็นเพลงใหม่นะคะก็ถ้าทุกคนยังไม่ได้ฟังกันก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่พี่เตยพลอยแต่งให้ค่ะก็
โปรโมทเพลงค่ะ
อ่า
เป็นเพลงที่หนูว่าเป็นตัวหนูมากที่สุดและอยากให้ทุกคนได้ไปดู เอ็ม วี กันก็คือ search ว่า Six Sack Ally ได้เลยค่ะแล้วก็จะเห็น
เออ
เอ็ม วี ก็ฝากกดเข้าไปดูแล้วก็ถ้าใครมีเวลาว่างก็กดดูเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็ไปเต้นตามได้ใช่ไหมมี challenge ใน
ใช่ ค่ะ
TikTok
ใช่ค่ะ มี challenge ใน TikTok ด้วยค่ะ ก็สามารถไปเต้นกันได้จริงๆท่าเต้นง่ายมากค่ะ
แล้วตอนหนูทำเพลงกับพี่ทอยเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
เออ
สนุกมาก เพราะว่าหนูเคยร่วมงานกับพี่ทอยตอนถ่ายโฆษณาไปแล้วค่ะ แต่ว่าพอร่วมงานอีกครั้งก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยกล้าพูดกล้าพูดคุยมากขึ้นค่ะ
เออแปลกๆแอลลี่ไม่ไม่ไม่ตอนเดินสายไม่มีคิวไปเรื่องเล่าเช้านี้อะลูกมีไหม
เฮ้ย ชวนได้ชวนได้
ไปแล้วไปแล้วไป
เออชวน
ชวนได้
มาแล้ว
พาน้องไปโปรโมทหน่อยสิไม่ให้น้องเข้าโปรโมทล่ะ
ไม่ ไม่แต่พี่ยังไม่มีคิว พี่อาพาไปพี่อาพาไป
เออ ให้น้องเข้าไปโปรโมทด้วยไม่ใช่มาอย่างนี้
คิวเต็มคิวเต็มช่วงนี้คิวเต็มอ้าว
หลายคนชื่นชมว่าแบบแอลลี่แบบเพลง
ค่ะ
เดี๋ยวน้องไป
ดูโตขึ้นท่าเต้นแบ
โตขึ้นเหรอคะ
เออ
บดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณค่ะ ก็จริงๆแล้วที่ผ่านมาแบบว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าหนูอายุน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็น้อยแหละค่ะ
เด็กอืม
แต่ว่า แต่ว่าหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยมันถึงขั้นหนึ่งแล้วที่เราอาจจะโตขึ้นนิดนึงค่ะ
อืม
ก็ยี่สิบแล้วใกล้ยี่สิบแล้วค่ะ
เออ ตอนนี้งานงานอินเตอร์อะไรมันเริ่มมีหรือยังคะแอลลี่
เริ่มเริ่มมีเข้ามาแล้วค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ ที่ T-pop ไปได้ไกลขนาดนี้
เออ
เพราะว่าจริง ๆ มีหลาย ๆ festival ที่แบบหนูเห็น T-pop เป็นแบบ headliner อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมาก
เออ
ๆ แล้วก็หนูเองก็จะได้ไปร่วม festival ที่ฮ่องกงด้วยค่ะ
คือเดือนไหนลูกฮ่องกง
เดือนหน้าค่ะถ้าเกิดว่ามีแฟน
เดือนหน้า
ๆ ฮ่องกงคนไหนว่างก็ไปได้นะคะ
เออเป้าหมายเป้าหมายแอลลี่อยากจะไปแบบว่าระดับอินเตอร์แค่ไหนคะ
ก็จริง ๆ แล้วหนูก็อยากพา T-pop ไปแบบว่าสู่โลกแหละค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าเราก็มี talent กันหมดเลยทั้งวงการค่ะแล้วรู้สึกว่าผลงานของเราก็ว้าวกันมากๆ
อืม อืม
แบบว่าทั้ง T-pop อะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหนูกับเพื่อนๆ ทุกคนพี่ๆ แล้วก็น้องๆ ในวงการแบบว่ามี potential มากๆ ที่จะไปได้ไกลค่ะ ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ เออเป็น Okidoki เอ่อ Fest ค่ะ ใช่ค่ะ หรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
รัสเซีย festival
<laughs>
อ่ะให้งานก็ปังงานก็ปังแล้วหัวใจก็เหมือนจะปังเหมือนกัน
อ่ะ
เออรู้ยังไงล่ะ
ใช่ไหมคะแอลลี่โอ้ยเพราะ ช่วงนี้มันฮอตมามันมีผู้ชายมาขายขนมจงขนมจีบบ้างไหม
ใจเป็นยังไงบ้าง
มีเหรอ
คุณ
เออ
มีเออ
มีเหรอ
น้องยังเด็กอยู่เลยถามเรื่องผู้ชาย
อ่า
เฮ้ยพี่
ไม่มีน้องโสด
เออ
โสดต่อไปเลยลูก
อ่าใช่ค่ะก็ว่างมากค่ะ
เฮ้ย
จริง
ติดต่อได้
เปิดใจเหรอ
เหรอ
ไม่
เปิดใจแล้วเหรอ
ไม่ได้พี่พี่พีอาร์ไม่แต่ว่าก็จริงๆไม่มีค่ะไม่มีคือ
เออ
หนูบอกทุกคนตลอดว่า ดี เอ็ม หนูพังซึ่งมันพังจริงๆค่ะ ก็เลยไม่รู้เลยใช่ค่ะ
เออ
อ่า
อุ้ยใช่ค่ะเหลืออีกหนึ่งนาที
ถ้าจีบต้องจีบผ่านค่าย
เออ
อันนี้เรา
ได้ค่ะโอ้ได้ได้
เออ
อันนี้เราเข้าใจแล้วมาถ้าเขา
ได้ได้แล้วก็
ดี เอ็ม มาก็คือเขามาจีบเราเขาไม่ได้ติดต่องานเราค่ะ
<laughs> ก็จริงๆผ่านค่ายได้ค่ะ แล้วก็ขอให้มีงานด้วยนะคะจะได้ทำงานทำงาน
เออ มันว่างหรือเราไม่เช็คค่า ดี เอ็ม เราอ่ะ
จริงๆมันเช็คไม่ได้เลยค่ะ
ดีเอ็มน้องพัง
มันพังอ่ะเหมือนมันไม่ขึ้นมาเลยอะค่ะ
เออ
ใช่ก็เลยไม่รู้จริงๆถ้าเกิดว่าใครส่งมาก็หนูขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อ
เออโอเค
หนูไม่เห็นจริง
เพราะว่าเพราะว่าเขาจับเราจิ้นกับน้องแทท ATLAS
ๆอ๋
โอ
เออเป็นยังไง้
อ
ยังไง
บ้างกับตรงนี้
ค่ะก็
อืม
เป็นเพื่อน
โอ้ยยิ้มเลยเวิร์กพอยต์
เป็นเพื่อนในวงการเฉยๆค่ะ
เอออ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างถ้าคนเขาจะเชียร์คู่เรารู้สึกยังไง
เออ
เออ
โอ้ก็จริงๆแล้วหนูมีเพื่อนในวงการเยอะมากค่ะ
บ้าง
เยอะ
ใช่ก็เราก็เป็นเพื่อนกันหมดค่ะแล้วก็
มันมันจะกดดันหรือมันจะเกรงไหมกับการที่แบบคนมา
ค่ะ
ควรจับตามอง
จับตาคู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง ๆ ไม่นะคะ เพราะหนูรู้สึกว่าก็เป็นเพื่อนกันหมด แล้วก็ชิลมากๆค่ะ เราก็รู้รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ชิลมาก
โอเค ไม่มีอะไรค่ะ insert insert อ่ะถ่ายถ่ายรูป